มาค่ะวันนี้เอสนี่เปิดหัวเบาๆกับ Snowy Wild Rose
เดี๋ยวถือให้ยกปีขึ้น
หอม จะบอกว่า
ไม่เดี๋ยว
กลิ่นคล้ายๆยี่ห้อนั้นเลยอ่ะ
เวลาที่ตีถืออ่ะมันจะกดไม่ได้กดเครื่องที่ตีไม่ได้
กลิ่นมาเลยนะ
กลิ่น
กลิ่น
รู้ป่ะ
กลิ่นคล้ายๆยี่ห้อนั้นเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูนะแล้วมันก็ทำให้ดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟองฟอง
อุ้ยเออเหมือนเลยอ่ะ
รอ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 ก่อนรอก่อน
เหมือนไหม
เหมือน
คล้ายๆแต่ก็มีความแตกต่างนะ
ไส้มีแต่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 มันกินด้วยกันแทนกันได้นะ
หอม
อย่าเพิ่ง
อืม
นี่นี่รอรอตั้ง
เขาบอกว่ากินฟองแล้วนมใหญ่ จริง
พี่
อืม
ช่วยเทให้มันเป็นฟองอีกได้ปะ
นี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
และและอะไรรู้ไหมเขาทำวิจัยออกมาแล้วด้วยว่าเทเบียร์ควรเทให้มันมีฟอง
ตีทำไม
ไม่งั้นอ่ะมันจะไปอะไรในกระเพาะวะเนี่ยภาษาทางการกูก็พูดไม่ถูก
มีแก๊สมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อนั่นแหละเวลาเท
ไม่เข้าเรามีนี่กั้นอยู่
เสียงอีตีนะคะเวลา <coughs> โควิดไปเนี่ย
กดกดกดดีละ
ตรวจแล้ว
อ่ะชนแก้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
บ๊ายบายอร่อยอร่อยลองลอง
นั่งก่อนนั่งก่อน